สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะพี่น้องเลาะลูกสาวอ๊ะอาย เมื่อวานนี้ไปแสดงอยู่กาฬสินธุ์นะครับกาฬสินธุ์น้องอ๊ะอายก็ได้ไปโชว์ไปร่วมนะครับร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์โอ้ไปมอบรางวัลพี่น้องผลตู้เย็นหลัง <laughs> อย่างไงเลยไปร้องเพลง แล้วก็ไปรอมอบรางวัลให้กับ ผู้ที่มาร่วมงานกาชาด นะครับกับบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นที่พี่น้องเห็นนี่ละโอ้นะครับไปผู้เดียวเก่งเก่งเก่งคักเก่งคัก มาในชุดสวยพร้อมพี่น้องน่ารักน่ารักสำหรับอ๊ะอายลูกสาวนะครับเดี๋ยวสิมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับก็ได้โชว์เพลงเดี๋ยวไปเบิ่งนะครับไปชมการโชว์เพลง ลองสดๆของอ๊ะอายนะครับ
ชวนพ่อที่เอาให้ ใจ บ่ฮู้สิไปฮอดไส แต่เว้ากับใจตาเป็นตายเท่านั้น อยากให้ยาเห็นถึงสิ่งที่ทำยังบ่ฮอดกัน อยู่เป็นแรงใจหลานให้สู่ความฝันโดดโดดเดิน หลักทางเฮือนหัว ป่ามันที่ลานต่อ ใหญ่ จะบ่เติมใจ ถ้าใบบางคนตกมา หลานเสียเป็น แรงผลักดันเพื่อวันข้างหน้า หากมีวาสนาได้เป็นศิลปิน สิซื้อ ตัวงามๆมาฟังยาเด้อ หลานยา สุขพอเพิ่นเอาให้ใส่ บ่ฮู้สิไปฮอดไส แต่เว้ากับใจตาเป็นตา เท่านั้น อยากให้ย่าเห็นถึงสิ่งที่ทำยังบ่ฮอดฝัน อยู่เป็นแฮงใจดัน ให้สู่ความฝันโดนๆ เด้อ ย่า หลังคาเฮือนหัว ป่ามันที่หลายบ่ใหญ่ เจ้าบ่เติมใจ ถ้าใบหลังฝนตกมา เสียเป็นแรงผลักดัน เพื่อวันข้างหน้า หากมีวาสนาได้เป็นศิลปิน ต้องงามๆ มาฝากเด้อ หากมีวาสนาได้เป็นศิลปิน สิ ต้องงามๆ มาฝากเด้อ
พี่น้องอย่าลืมนะครับ ไปติดตามให้กำลังใจอีหล่าอ๊ะอายหลายๆ เด้อนะครับ ไปแสดงอยู่หม่องใดพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมไปให้กำลังใจ ไปถ่ายรูปนำ คันถ่ายหน้าเวทีบ่ได้ก็เข้าหลังเวที สำหรับน้องอ๊ะอายกับบอสนกพงศกรกับทีมงานหมอลำเสียงวิหคนะครับ พี่น้องไปให้กำลังใจทีมงานสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ ช่วงนี้กำลังปังกำลังมีกระแส โอ้ย งานเข้ามาตึมตึมตึม ก็ดีใจนำสำหรับทีมงานหมอลำเสียงวิหคแล้วก็น้องอ๊ะอายนะครับ